เอื้อยอายุเท่าไหร่แล้ว เอิ้นน้องอยู่บ่นี่
25 ปี
25 ปี เอิ้นน้องเนาะ ชื่อหยัง
ชื่อคน
ฮะ
ชื่อคน
ชื่อคน
แม่นน่ะ
ชื่อคน เป็นคนยังชื่อคนอยู่เนาะ <laughs> เขาเรียกว่าไทดำเนาะนี่เนาะ
แม่นน่ะ
ชนเผ่าไทดำ ถ้ามัดหัวแบบนี้แสดงว่าแต่งงานแล้วบ่
แม่นน่ะ
โอ้ ถ้าบ่มัดเด้
ถ้าบ่มัดนี่ยังบ่แต่งงาน
อ๋อ เข้าใจ ถ้าผู้สาวนี่รู้เลยเนาะ
เออ แม่นน่ะ
มาแต่ชำเหนือแม่นบ่
แม่นน่ะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา มัดแบบนี้ เขาเอิ้นว่ามัดหยังอันนี้นะ
เฮ็ดตังเก้า
ฮะ
มัดตังเก้า
มัดตังเก้าเนาะ โอ้
เฮ็ดตังเก้า เฮ็ด
อยู่ตรงพุ้นอันมันติดเดียนเบียนฟูเลยเนาะ
แม่นน่ะ
โอ้ เฮาสิไปเที่ยวเด้อ
จ้า จ้า
เลาะขึ้นไปทางชำเหนือทางพุ้นเนาะ
จ้า จ้า
ชำเหนือเลยเนาะ
ชำเหนือ
เชียงขวางชำเหนือเนาะ
แม่นน่ะ
โดย ขอบใจเด้อ
จ้า